จงปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วกลับมาดูแลใจตัวเอง ในชีวิตของเราทุกคนมีสิ่งมากมายที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่อาจควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ภายนอก คำพูดของผู้อื่น ความรู้สึกของคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งความเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม สภาพอากาศ หรือวิถีของโลกที่หมุนเวียนไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง บางครั้งเราพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะควบคุมบางสิ่ง แต่กลับพบว่ายิ่งเรายึดมั่นถือมั่น ยิ่งเราทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจเรากลับยิ่งเหนื่อย ยิ่งทุกข์ และยิ่งไกลจากความสงบสุขที่แท้จริง ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหน้าที่ ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อชีวิต แต่คือการยอมรับความจริงว่า มีสิ่งที่ไม่อยู่ในอำนาจของเรา มีสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามใจปรารถนาการปล่อยวางคือการวางความคาดหวังที่เกินจริง วางความยึดติดในสิ่งภายนอก และยอมรับว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้เราหลีกหนีโลก แต่สอนให้เราเข้าใจโลกตามความเป็นจริง สอนให้เรารู้จักว่า อะไรควรแบกไว้ และอะไรควรวางลง การปล่อยวางจึงเป็นความกล้าหาญทางจิตใจ เป็นการฝึกสติและปัญญา เพื่อไม่ให้ใจหลงติดอยู่กับสิ่งที่เป็นเพียงภาพมายาชั่วคราว เมื่อเราปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ได้แล้ว เราจะพบว่ามีพื้นที่ในใจที่โล่งขึ้น เบาขึ้น และเปิดกว้างมากขึ้น และในความโล่งเบานั้น คือพื้นที่ที่เราจะสามารถกลับมาดูแลใจตัวเองได้อย่างแท้จริง การดูแลใจตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว แต่คือการหันกลับมาดูว่า วันนี้ใจของเรายังสงบอยู่หรือไม่ ใจของเรายังมัววุ่นวายกับอดีต หรือวิตกไปถึงอนาคตหรือเปล่า การดูแลใจคือการใส่ใจความคิดของตัวเอง การรู้เท่าทันอารมณ์ การรู้ว่าอะไรควรคิด อะไรไม่ควรเก็บมาใส่ใจ และมันฝึกฝนให้ใจตั้งอยู่ในความเป็นกลาง มีเมตตา มีความกรุณาทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเราเฝ้ารู้ทันใจ เฝ้าดูใจด้วยสติ เราจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์จำนวนมากในชีวิตไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก แต่เกิดจากการตีความของใจเราเอง ใจที่ไม่ถูกฝึก เปรียบเหมือนลิงที่กระโดดไปมาทั้งวัน ใจที่ฝึกแล้ว เหมือนแผ่นน้ำใส ที่สะท้อนสิ่งต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ถูกกระเพื่อมด้วยอารมณ์ปรุงแต่ง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคำว่าดูแลใจตัวเองจึงสำคัญ เพราะแม้โลกจะวุ่นวาย แม้ผู้คนจะเปลี่ยนไป แม้สิ่งรอบตัวจะไม่แน่นอน แต่หากใจของเราแข็งแรง เย็นได้ด้วยปัญญา ใจเราจะไม่ไหลตามคลื่นลมของโลก เพราะฉะนั้น หนทางของผู้ปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่คนธรรมดาที่ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ในชีวิตประจำวัน ต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเอง เข้าใจธรรมชาติของโลก และยอมรับว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ เราควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศไม่ได้ เราควบคุมคำพูดหรืออารมณ์ของผู้อื่นไม่ได้ เราไม่สามารถกำหนดให้ใครรักเรา เข้าใจเรา หรือเห็นคุณค่าในตัวเราเสมอไปได้ แม้แต่ร่างกายของเราเอง เรายังควบคุมไม่ได้เต็มร้อย มันแก่ไปตามวัย เจ็บป่วยตามธรรมชาติ และวันหนึ่งก็ต้องแตกดับไป สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น คือใจของเรา ใจของเรา หากปล่อยให้ฟุ้งซ่าน ก็จะเหมือนเรือที่ล่องอยู่กลางมหาสมุทรโดยไม่มีหางเสือ ไม่มีทิศทาง โดนคลื่นซัดไปซ้ายที ขวาที แล้วก็เหนื่อยเปล่า ทุกเปล่า แต่ถ้าใจเราถูกฝึกให้มีสติ ให้รู้จักปล่อยวาง ใจนั้นจะเริ่มมีพลัง มีความมั่นคง และเป็นอิสระจากสิ่งภายนอก ในทางปฏิบัติ การดูแลใจตัวเองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น 1. หยุดสังเกตว่าเวลารู้สึกไม่ดี ใจเราคิดอะไรอยู่ 2. เวลามีคนพูดกระทบ เราตอบสนองอย่างไร 3. เวลาเจอสถานการณ์ที่กดดัน เราหายใจเร็วขึ้นไหม ใจเรากระวนกระวายหรือไม่ แล้วเราเผลอพูดหรือกระทำอะไรโดยขาดสติหรือเปล่า การสังเกตแบบนี้เรียกว่าการมีสติเป็นหลักฐานของการรู้จักใจตนเองและเมื่อเรารู้ทันใจได้มากขึ้น เราก็จะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่มาจากการไม่รู้เท่าทันใจมาจากการปรุงแต่งเกินจริง หรือมาจากการยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งนั้นต้องเป็นอย่างนั้น คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ลองคิดดูง่ายๆ หากเรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเพียงเสียงที่ผ่านหู คำด่าว่าเป็นเพียงถ้อยคำที่เกิดจากอารมณ์ของเขา ไม่ได้เป็นความจริงของเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องโกรธ ถ้าเรารู้ว่าปัญหาทุกอย่างมีจุดจบ มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร ใจเราก็จะไม่ยึดมั่นในความทุกข์ แต่จะค่อยๆ วางมันลงอย่างอ่อนโยน ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา หรือที่เรียกกันว่าไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ถ้าเราเข้าใจไตรลักษณ์อย่างลึกซึ้ง ใจเราจะค่อยๆ ปล่อยวาง เบา และเย็นลงเอง การฝึกปล่อยวางจึงไม่ใช่การตัดใจแบบฝืนๆ แต่คือการเข้าใจความจริงอย่างแท้จริง แล้วใจจะวางได้เองโดยไม่ต้องบังคับ เหมือนคนที่ถือถ่านไฟร้อนๆ ไว้ในมือ ถ้าเขารู้ว่าเป็นไฟ เขาจะวางโดยไม่ต้องมีใครบอก แต่ถ้าเขาคิดว่าเป็นทองคำ เขาก็จะยึดไว้ แม้จะต้องเจ็บแค่ไหนก็ตาม ดังนั้น หากเรายังรู้สึกทุกข์อยู่ ยังเหนื่อยใจ ยังไม่เป็นอิสระ จงอย่าเพิ่งโทษโลก โทษคน หรือแม้แต่โทษตัวเอง ให้หันกลับมาดูใจ แล้วถามใจเบาๆว่า วันนี้เราแบกอะไรไว้อยู่ เรากำลังพยายามควบคุมอะไรอยู่ แล้วค่อยๆ วางมันลงทีละนิด พร้อมกับค่อยๆ หันมาใส่ใจของเราเองทีละน้อย ทุกครั้งที่เรารู้สึกสงบ ทุกครั้งที่เราวางบางสิ่งได้ แม้เพียงชั่วครู่ นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราหมั่นฝึกดูแลใจตัวเอง ฝึกปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจของเราจะเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย อย่างเงียบๆ แต่มั่นคง แม้ปัญหาจะยังอยู่ แม้คนรอบข้างจะยังไม่เปลี่ยน แม้โลกจะยังคงวุ่นวาย แต่ใจของเราจะไม่หวั่นไหวเท่าเดิม ไม่ฟุ้งซ่านเท่าเก่า และไม่หอบทุกข์มาแบกไว้โดยไม่จำเป็น การดูแลใจจึงไม่ใช่สิ่งที่ทำแค่ตอนทุกข์ แต่เป็นสิ่งที่ควรทำทุกวัน ทุกเวลา ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า ไม่ว่าจะอยู่ลำพังหรือท่ามกลางผู้คน การดูแลใจเปรียบเสมือนการรักษาไฟภายในไม่ให้ดับ เปรียบเหมือนการทำความสะอาดใจจากฝุ่นของความคิดฟุ้งซ่าน จากคราบของอารมณ์ด้านลบ จากหยดพิษของคำพูดร้ายๆที่คนอื่นโยนเข้ามา ทุกขณะที่เรารู้สึกตัว ทุกขณะที่เราหายใจอย่างมีสติ ทุกขณะที่เรารู้เท่าทันความคิด ความรู้สึก และการปรุงแต่งในใจ นั่นคือการดูแลใจ แม้บางวันจะเผลอไปบ้าง แม้จะหลุดไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร เพราะการฝึกฝนใจนั้น เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อ ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความอดทน และความอ่อนโยนต่อตนเอง อย่ารอให้ปัญหาหนักแล้วค่อยกลับมาดูแลใจ เพราะในวันที่ใจอ่อนแรงที่สุด เราอาจไม่มีแรงพอจะดูแลมันได้ ให้เริ่มตั้งแต่วันนี้ ขณะที่ใจยังพอมีสติ ขณะที่ชีวิตยังมีโอกาส และขณะที่เรายังไม่สายเกินไปที่จะเลือกปล่อยวางสิ่งที่แบกมาโดยไม่จำเป็น เช่น ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่เขายังไม่เข้าใจ ก็จงปล่อยวางความคาดหวัง แล้วกลับมาดูแลใจไม่ให้บอบช้ำ ถ้าใครบางคนจากไป โดยไม่มีคำลา ก็จงปล่อยวางคำถามในใจ แล้วกลับมาดูแลความเศร้าที่ก่อตัวขึ้นในอก ถ้าอนาคตยังไม่แน่นอน ก็จงปล่อยวางความกลัวที่ยังไม่เกิด แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกสถานการณ์ ไม่จำเป็นต้องได้คำตอบจากทุกคำถามในชีวิต แต่สิ่งที่เราควรทำให้ได้ คือการรักษาใจให้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ อย่างอ่อนโยน และอย่างรู้เท่าทัน สุดท้ายแล้ว เราอาจพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่า โลกภายนอกเป็นอย่างไร แต่อยู่ที่ว่าใจของเราสัมพันธ์กับโลกอย่างไรต่างหาก และเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่พยายามบังคับโลกให้สงบ แต่จะฝึกใจของเราให้สงบ แม้โลกจะวุ่นวาย ดังคำสอนที่ว่า โลกแปรเปลี่ยนตามธรรมดา แต่ใจที่รู้เท่าทัน คือใจที่เป็นอิสระ และนั่นคือหัวใจของคำสอนที่ว่า จงปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วกลับมาดูแลใจตัวเอง เพราะเมื่อใดก็ตามที่ใจของเรา หันกลับมารู้สึกตัว รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ รู้ว่าอารมณ์ใดกำลังเกิดขึ้น เมื่อนั้นเอง เรากำลังวางรากฐานของการดูแลใจ อย่างเงียบๆ และมั่นคง ในแต่ละวัน เราอาจเจอกับเรื่องเล็กๆ ที่บั่นทอนใจเราโดยไม่รู้ตัว เช่นคำพูดประชดประชัน สีหน้าท่าทางของคนบางคน ความเงียบที่ไม่อธิบาย หรือการถูกเพิกเฉยแบบไม่ใส่ใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนอกเหนือการควบคุมของเรา และหากเราเผลอรับมันเข้ามาโดยไม่มีสติ ใจของเราจะค่อยๆอ่อนล้า เหนื่อย และรู้สึกว่าตัวเองได้ค่าลงทุกที แต่ถ้าในวินาทีนั้น เรารู้ทัน หยุดคิด หยุดปรุงแต่ง แล้วถามใจตัวเองเบาๆว่า สิ่งที่กำลังคิดอยู่นี้ เป็นความจริงทั้งหมดหรือเปล่า เรื่องนี้เราควบคุมมันได้ไหม และถ้าไม่ได้ เราควรวางมันลงตรงไหน เพียงแค่นี้ใจก็จะมีระยะห่าง ระหว่างความจริงที่เกิดขึ้น กับการตีความของเราเอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์มากมายที่เราไม่จำเป็นต้องแบกไว้ บางครั้งความคิดบางอย่างไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเชื่อ แต่อาจเป็นเพียงเมฆลอยผ่านใจ อารมณ์บางอย่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องห้ามหรือผลักไส แต่อาจเป็นครูที่มาเตือนให้เรากลับมารู้จักตัวเองมากขึ้น ในยามที่ทุกอย่างวุ่นวาย ในยามที่ใจเราเริ่มกระเพื่อม สติเปรียบเสมือนมือที่อ่อนโยน คอยแตะเบาๆบนบ่าของเรา แล้วกระซิบว่า วางได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบกทุกเรื่อง ใจของเธอก็มีค่าพอจะได้รับการดูแล และเมื่อเรารู้จักดูแลใจ อย่างที่ดูแลเพื่อนรักคนหนึ่ง เราจะเริ่มรู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การให้ใครมาเติมเต็มเรา แต่คือการที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่หลง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่รู้สึกขาด แม้เพียงลำพัง เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าใจเริ่มไหลไปกับอดีต ซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว หรือพุ่งไปยังอนาคต ซึ่งยังมาไม่ถึง ให้เราค่อยๆดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับลมหายใจเข้า และลมหายใจออกที่กำลังเกิดขึ้นจริง กลับมาอยู่กับจังหวะของหัวใจที่ยังเต้น กลับมาอยู่กับร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะตรงนี้คือความจริงที่สุด และเป็นจุดเดียวที่เราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงใจได้ อย่าคาดหวังว่าใจจะสงบตลอดเวลา เพราะแม้แต่ใจของพระอรหันต์ก็ยังเคยผ่านการฝึกฝนยาวนาน แต่ขอให้เราตั้งใจว่าจะกลับมารู้สึกตัวให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะหมั่นตรวจสอบใจตนเองเหมือนชาวสวนที่หมั่นถอนวัชพืช จะหมั่นชำระความเศร้าหมอง ด้วยแสงแห่งสติและอ้อมกอดของความเข้าใจ การฝึกวางคือการเรียนรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ความคิด อารมณ์ หรือแม้แต่ตัวเราที่คิดว่ามีอยู่ ก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัย ดังนั้น เมื่อรู้ว่าไม่มีสิ่งใดควบคุมได้ทั้งหมด เราจึงปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อย่างอ่อนโยน อย่างสงบ อย่างเข้าใจ และเมื่อรู้ว่าใจนี้คือพื้นที่เดียวที่เราพอจะดูแลได้ เราจึงกลับมาใส่ใจ ให้ความอบอุ่น และรักษาใจไว้ ด้วยความกรุณาอย่างที่สุด และเมื่อเราเข้าใจว่าใจนี้เปรียบได้กับผืนน้ำที่ถูกลมแห่งความคิดพัด ให้กระเพื่อมอยู่เสมอ เราจึงไม่จำเป็นต้องห้ามลม ไม่จำเป็นต้องหยุดคลื่น แต่ขอเพียงแค่เราไม่จมลงไปกับมัน เราจึงเฝ้าดูใจ เฝ้ารู้ใจ และค่อยๆถอยออกมา อย่างผู้เฝ้าดู มิใช่ผู้หลงไหล หรือผู้ตัดสิน เมื่อใดที่รู้ว่าโกรธ ก็เพียงรู้ว่าโกรธ เมื่อใดที่รู้ว่าเศร้า ก็เพียงรู้ว่าเศร้า ไม่ต้องไปขับไล่ ไม่ต้องไปเกาะเกี่ยว เพียงอยู่กับมัน ด้วยความเมตตาและเข้าใจ การดูแลใจมิใช่การทำให้ใจดีตลอดเวลา แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้ใจ ได้มีสิทธิ์รู้สึกทุกอย่างอย่างเต็มที่ โดยที่เราไม่รีบผลักไส หรือเร่งให้มันต้องหาย เพราะยิ่งเราพยายามหายจากทุกข์ เราก็ยิ่งเพิ่มแรงต้าน และยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปอีกโดยไม่รู้ตัว แต่หากเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกข์ด้วยใจที่ไม่ตื่นตระหนก ใจนั้นจะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นปัญญา และเมื่อมีปัญญาใจก็จะวางสิ่งต่างๆได้เอง ไม่ใช่เพราะเราสั่งให้วาง แต่เพราะเราเห็นว่ามันควรวาง เมื่อวางสิ่งหนึ่งได้ ใจก็เบาลงหนึ่งส่วน เมื่อวางอีกสิ่งได้ ใจก็โปร่งขึ้นอีกนิด จนที่สุดแล้ว ใจนั้นก็จะค่อยๆคคลาย ค่อยๆปลอดโปร่ง และกลับมาสงบ เหมือนท้องฟ้าหลังพายุ และในใจที่สงบนั้น เราจะพบกับความจริงอันแสนเรียบง่ายว่า สิ่งที่เราแบกไว้แทบตาย แท้จริงแล้ว ไม่มีน้ำหนักเลย มันหนัก เพราะเรายึดไว้ ไม่ใช่เพราะมันหนักโดยตัวมันเอง ดังนั้น การปล่อยวาง ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการวางปัญหานั้นไว้ตรงที่ของมัน ส่วนใจของเราก็กลับมายืนอยู่ตรงที่ของใจ ไม่ต้องโดดลงไปแบกทุกอย่าง ไม่ต้องลงไปสู้รบกับทุกเรื่อง ที่บางครั้ง มันไม่ควรถูกสู้เลยด้วยซ้ำ การดูแลใจคือการไม่ทอดทิ้งใจตนเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ คือการกลับมาโอบกอดตัวเอง โดยไม่ต้องร้องขอความรักจากใคร คือการเลือกปฏิบัติต่อใจตัวเอง อย่างอ่อนโยน อย่างเคารพ และอย่างมีวุฒิภาวะ และสุดท้ายนี้ หากเราจะฝากไว้เพียงหนึ่งประโยค เพื่อให้ใจได้ระลึกถึงเสมอ เมื่อใดก็ตามที่ทุกข์มาเยือน เมื่อนั้นจงหยุด แล้วทบทวนอย่างแผ่วเบาว่า จงปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วกลับมาดูแลใจตัวเอง อย่างเงียบๆ อย่างมั่นคง และอย่างอ่อนโยนที่สุด